ละมันนี่ไม่ใช่เอาสุ่มสี่สุ่มห้าได้นะต้องมีคนในท้องตายหรือคนเหยียบในท้องตายจะเอาได้
ของอีก วิญญาณของคนเสียชีวิตเนี่ยจะไปอยู่ในภูมิภพเขากี่วันถึงได้กลับมาบ้าน
7 วัน ถ้า7 วันถ้าเข้าศพสวนเสร็จก็ขยมแบบทูตเขาปล่อยมาแล้วคุณมาคุณมีบัตรประชาชนไหมไอ้เงินบัตรประชาชนมันไม่ใช่บัตรประชาชนตัวจริงมัน มีเงินปากผีนะเนี่ยเขาถาม
หลังจากที่นานใน EP แรกที่ผ่านมาเนี่ยผมได้มาสัมภาษณ์อาจารย์หรือว่าสัปเหร่อเนี่ยเรื่องราวเกี่ยวกับกระสือนะอาจารย์เนาะ ก็ถือว่าอาจารย์ว่าผมว่าเนี่ยกระสือเนี่ยมีจริง
มีจริง
แต่หลายคนยังไม่เชื่อว่าอาจารย์เนี่ยเป็นสัปเหร่อ
ทุกวันเขาเชื่อหมดแล้วไปทั่ว เธอทุกคนแหละ
ว่ากระสือเนี่ยมีจริง
มีแต่ก่อนมีจริงแต่สมัยนี้ไม่มี
ไม่มีเนาะวันนี้คือเนี่ยหลายคนสงสัยว่า ตาเนี่ยเป็นสัปเหร่อจริงไหม
จริง
จริงเหรอตาเอาอย่างนี้ดีกว่าแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยตาเป็นสัปเหร่อตั้งแต่อายุเท่าไหร่
23 ปี
23 ปีสมัยหนุ่มๆอ้อเลย
ศึกมาก็เป็นเลย
ตอนนั้นเนี่ย ตาบวช ร่ำเรียนวิชาจากการบวช
บวชศึกแล้วไปอยู่ กรุงเทพ
ตอนนั้นบวชประมาณกี่พรรษาถึงได้เป็นสัปเหร่อ
พรรษาเป็นพระ
พรรษาหนึ่งพรรษา
บวชที่วัดชุมพล
คนที่เป็นสัปเหร่อเนี่ย
ต้องบวชก่อน
ไปเรียนต้องบวชก่อน
ต้องบวชก่อน
ต้องมีการเรียนพวกขุนไสยมนต์ดำไหม
ไม่มีไม่ธรรมดาแหละ
ไม่เกี่ยวกับมนต์ดำเหรอ
ไม่เกี่ยว กับมนต์ดำหรอกเรื่องเสร็จพอก็มีอาจารย์ก็แนะนำไปทำอย่างนี้อย่างนั้นเวลาอาบน้ำศพแล้วก็มีคนตายก็มาหา อาจารย์ก็มาหาให้ไปช่วยเขา เราก็ต้องไปทำตามมีวิธีอาบน้ำศพแล้วมัดยาสั่งแค่นั้นแหละแล้วเลิกใส่โรง
เหมือนที่งานศพพ่อผมที่ผ่านมา
ที่มาทำงานอะไร
ตาก่อนที่จะมีศพในแต่ละศพเนี่ยร่างของศพเนี่ย มันมีลางสังหรณ์บอกก่อนไว้ว่าจะมีศพจะมีคนตาย
มันไหนมันก็มีแต่หมามันหอน
หมาหอน
หอนก็เขาบอก
หมาหอนก็หมายถึงว่าบอกแล้ว
ว่าหมามันเห็นก่อน
อ๋อไอ้ที่ว่าหอนหอนนี่คือหมาเห็นร่าง
หมาเห็นร่าง
บางทีเนี่ยร้านทำโลงศพเนี่ยก่อนที่จะมีคนตายเนี่ยมันจะมาด้วยลักษณะการมีกลิ่น
บางทีคือ
มี เสียง
มีกลิ่นธูปไอ้แต่ของบ้านเขาน่ะก็ขายแต่ตามีแต่หมาหอนเนี่ยตอนเช้าก็นี่เด็กไอ้บ้านนี้เขาถามว่าตาเมื่อคืนตาไปไหนตาอยู่บ้านแต่หมามันหอนวิ่งหนีน่ะมันหอนก็หอนแต่หน้าบ้านตานี่แหละพอตอนเช้าก็มีคนมาหาแต่เรื่องที่ไอ้มาจริงมันไม่เห็นหรอก
ครับ มา อ๋อแต่ร่างคนตายมาก่อนจริงๆไม่เห็น
ไม่มีแต่มาหอนน่ะ มันไอ้หมาไอ้ผีไอ้หมามันเห็นผีจริงอ่ะ
ก็ถือมันเป็นลางสังหรณ์บอกเราก่อนเนาะ
ก็นั่นแหละแต่หอนที่ไรมันก็มีคนตายทุกวันน่ะ2-3 วันนี่ก็ 3-4 ศพน่ะ
3-4 ศพ
หมาก็หอนทุกคืนน่ะ
คำว่าสัปเหร่อ 1000 ศพเนี่ยคือตั้งแต่ตาประกอบอาชีพเป็นสัปเหร่อมาเนี่ยตั้งแต่อายุ23 ปีตอนนี้ตาอายุเท่าไหร่ละ
76
ถึง1000 ศพจริงไหม
ถึงกว่า
ถึง กว่ามากกว่า1000 ศพอีกเหรอ โอ้โห
ก็มันบางที อาทิตย์หนึ่ง 3-4 ศพ 2 อาทิตย์นะเกือบ 7-8 ศพ 11 ศพนะ
นี่ก็ถือว่า
ไม่ถึงได้ยังไง
เกิน1,000 ศพอยู่แล้วเนาะ
เกิน ตั้งแต่อายุ13 ปีจน75 ปีนะมันจะหยุดอยู่แล้วนะไปทุกอาจารย์เลยนะเขามาหานะ
ครับก็ถือว่าเราได้บุญนะเป็นสัปเหร่อ
บุญมีบุญแต่บุญไม่เห็นก็ว่าคิดในใจก็ว่าไปไหนเขาก็นับถือถ้าเราทำดีเขาก็นับถือถ้าเขาทำไม่ดีเขาไม่เอาหรอกถ้าเมาขี้เรอย่างนี้งานไปงานศพเขาไม่ดูเอาเกียรติเจ้าของศพ ก็ไม่เอาเลย เอาแต่คนดีๆไป
สัปเหร่อต้องมี4 คนใช่ไหม อีก3 คนเนี่ยเราก็ต้องมีการบวชการอะไรมาก่อนไหม
บวชเหมือนกันถ้าไม่บวชก็ไม่ได้มันสุข
อ๋อ ไม่บวชก็เป็นไม่ได้
ก็ว่า ถ้าไม่บวชก็ทำไม่ได้เขาต้องบวชก่อนอย่างนี้นะต้องบวชก่อนจะเป็นสัปเหร่อนะ
ความยากง่ายของการเผาศพนี่คือศพเนี่ยคนร่างคนตายเนี่ยหนึ่งก็คือเกิดแก่เจ็บคนชราใช่ไหม แล้วมีพวกตายโหงมีอะไรอย่างเงี้ย มันมีความยากง่ายของการเผาไหม
ยาก
ศพอะไรเผายากที่สุดตา
รถเหยียบ รถชนรถเหยียบรถชนนะ
รถเหยียบ มันยังไงเผายากยังไง
เพราะมันเลือดมันเข้าเต็มเลยนะหน้าอกนะ เลยมันเวลา ไฟมันจะลุกใช่ไหมมันยากมันมีแต่เลือดอยู่ในอกนะมันยาก
อ่าฮะ หมายถึงช้ำใน
จำในนะเลือดไม่ออก
เผายาก
เผายาก
ไม่เกี่ยวกับความเฮี้ยนใช่ไหม
ไม่ใช่มันอันนี้มันเผายากย้อนศพไอ้เลือดมันเข้านะ
แต่ละร่างเนี่ยเราใช้เวลาประมาณกี่ชั่วโมงในการเผา
ถ้าสุดใต้สุดที่คนแก่คนเฒ่าก็ประมาณชั่วโมงกว่า
1 ชั่วโมงร่างสุกไหมแล้ว
แต่คนไอ้อุบัติเหตุมันยาก
ผมเจอหลายๆร่างของศพเนี่ยเขาบอกว่า เผา 3-4 ชั่วโมงเนี่ยไม่ไหม้เกิดจากการห่วงลูกหลานห่วงทรัพย์สมบัติที่ดินหรือเป่ล่า
ไม่ใช แล้วอันนี้แล้วแต่ไอ้สับเรอแล้วแต่สัปเหร่อเขียน
แล้วแต่ความเชื่อ
เหมือนกับย่างปลาใช่ไหม
อ่าฮะ
ถ้าย่างปลาถ้าไม่คว่ำก็มันไหม้แต่อย่างเดียวเลย
ไม่ฝั่งเดียว
ไอ้ทางนี้มันไม่ไหม้หรอกศพก็เหมือนกันเวลาเผานะต้องคว่ำ
อ๋อ ต้องคว่ำคือต้องพลิกใช่ไหม
เหมือนกับ ต้องพลิกเหมือนกับย่างเป็ดย่างไก่ย่างปลานี่แหละ
อ่าฮะ
จะใจสุกเร็วถ้าไม่ดูแลก็2 วันก็ไม่เสร็จหรอก
อ๋อต้องพลิกต้องมีการพลิกศพตลอด
ใช่เลยต้องดูแลต้องขยัน เขาก็ดูเจ้าภาพเขาก็ดูท่าทางถ้าทำดีเขาก็นิยมแต่ทำไม่ได้แค่ศพเดียวก็เขาไม่เอาแล้ว
ไม่เอาละ
เหมือนตาไปทั่วเลยเดือนที่แล้วเกือบประมาณ12 ศพนะ
ครับ
เดือนที่แล้วนะ
คือแต่ละวันแต่ละเดือนติดตามไม่ว่างเลย
ไม่ว่างหรอก
มีงานมาตลอด
ไปทั่วเลยเดี๋ยวก็เอานี่มาเอาเดี๋ยวนะถ้าเจอกันก็ไม่รับไม่ได้
คือคุณตาเนี่ยรับงานเดียวใช่ไหมคืองานพิธีเผาร่างคน งานบวชอะไรไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยว
อ๋อเขาเลยเรียกว่าสัปเหร่อนะ
มันคนละอย่าง เพราะ สมมติงานแต่งถ้าไปได้เขาบอกไปถ้างานบวชถ้าบอกเขาไปได้ถ้าไม่บอกอย่าไปเลยเวลามีคนเป็นไข้เป็นอะไรอย่าไปเขาห้ามตาถือ
อ๋อถือ
ตาถ้าใครเป็นอะไรตาห้าม ไม่ไปหรอก
สิ่งของเหล่านี้เนี่ยเราจำเป็นต้องถือของอะไรไหมว่า ไม่กินผักนู่นไม่กินนี่ไม่ลอดใต้พวกผ้าถุงมันเราต้องถือไหม
ถือแหละอ๋อถ้า กางผ้าทุกอย่างเงี้ย เชือกช้ำอย่างงี้ อยากเข้าไปข้างล่างไม่ได้
รอดไม่ได้
ต้องตอม
แล้วอย่างนี้แหละตาเนี่ย
อันนี้ของตาไม่เป็นไรหรอก
ของตัวเองไม่เป็นไร
ต้องถือด้วยนะ
พิธีการเผาศพนี่ถือว่ายุ่งยากเนาะ
ยุ่งยากเลยมันหลายอย่างนะ
หลายอย่างเอาง่ายๆคือพิธีกรรมเยอะ
พิธีกรรมเยอะเนี่ยจุกจิกเยอะ
จุกจิกเยอะมาก
การศพนะ ถ้างานบวชไม่ยากงานแต่งก็ไม่ยากหรอกงานศพมันยาก
เป็นไปได้ไหมถ้าเกิดเรามีร่างศพมาเนี่ยเรา อย่างคนเสียชีวิตอยู่โรงพยาบาลเนี่ย นำศพมาปุ๊บไปเผาเลยเป็นไปได้ไหม
ได้เหมือนกันเลย
เอาแล้วเขาจะได้บุญไหมอย่างนี้
อันนี้แล้วแต่ทรัพย์เขามีถ้าทรัพย์เขามีก็ไว้ได้ไว้นานๆได้เขามีทรัพย์วนเวียนซื้อมีแขกมีท่าเป็นคนไม่มีน่ะ เอามาจากโรงพยาบาลปุ๊บเผาได้ไม่เป็นไรมันก็เผาอะไรเมื่อวานก็เผาเหมือนกันเนี่ย
เสียชีวิตเย็นนี้พรุ่งนี้เผาได้เลย
ได้ต้องดูวันด้วยดูฤกษ์ด้วย
อ๋อต้องดูฤกษ์ยามด้วย
บางทีก็วันอังคารก็ห้ามเผาวันศุกร์ก็ห้ามเผาแต่ไงแรม2 ค่ำก็ห้ามเผา
วันอังคารกับวันศุกร์ห้ามเผา
ห้ามเผาสุกเอาเผากิน
อะไรนะครับ
สุกเอาเผากินก็ทำมันไม่เอาวันศุกร์นะ
สุกเอาเผากินมันเป็นวันที่ไม่ดีหรือเปล่า
เขาไม่ดีไม่เลิกไม่ดี
ถ้าเกิดเรา
วันอังคารก็ไม่ได้ วันมันแข็งวันไฟไหม้ วันแข็งวันแข็งเขาว่าวันแข็ง
วันแข็ง
เลิกไม่ดี
เลิกไม่ดี เหมือนกับว่าเผาศพไปมัน
ไม่ได้มันไม่มีความสุขหรอก
ไม่มีความสุขหมายถึงคนที่อยู่ใช่ไหม
คนที่อยู่ไอ้คนตายไปก็สบายแล้วไอ้คนอยู่นี่มันลำบากไอ้เรื่องไม่พอทะเลาะก็ทะเลาะกันเลยนะ นี่อย่างนี้นะต้องถือต้องเอาเลิกดีๆ เหมือนกับบวช วันไหนก็ได้แต่สึกหารอวัน หาวันสึก นี่ก็ดีเหมือนกันนะ บวชวันไหนไม่มียากไม่มีอะไรไม่ผิดไม่ภัยหรอกแต่สึกนะต้องรอวันสึก ฤกษ์ดีดีไม่ดีสึกมาเป็นรถชนบ้างเป็นบ้าบ้างต้องถืออย่างนี้เลย
อันนี้คือเรื่องจริงเนาะ
เรื่องจริงตาไม่โกหกหรอกก็ตาบวชด้วยกันนะ3 คนนะสึกมาตาย2 คนนะโดนเขาแทงนะ
ก็ถือว่าเราสึกไม่ตรง
ตรงไม่ตรง
ดี
แรม 8 ค่ำ ก็ไม่ให้สึกหรอกถ้าคืนไม่เป็นไรทั้งคืนนะถ้าแรมไม่ได้แรม8 ค่ำนะห้ามสึกเด็ดขาดแรม7 ค่ำก็ห้ามสึก มีแต่6 ค่ำ3 ค่ำ4 ค่ำ5 ค่ำได้แต่7ไม่ได้กับ8ไม่ได้ก็ต้องถือเลยอันนี้ถ้ามีคนเชื่อก็เชื่อถ้าคนไม่เชื่ออย่าไม่ลบหลู่อย่าไปลบหลู่ ต้องถามตาไปอย่างนั้นที่ไหน2-3 ที่ตำบลไม่แต่ตาเลยไปทุกงานเลยเล่นแต่ตาไปไม่ได้ตาไม่ว่าง
อดีตกับปัจจุบันเนี่ยเมื่อก่อนเขาเผาแบบเชิงตะกอนบ่ เชิงตะกอน
เผาในทุ่งนา
เผาตามทุ่งนาเลยเมื่อก่อนไม่มีเมรุ
แต่สมัยนี้ไม่ได้
ทุกวันนี้ทำได้ไหม
ไม่ได้หรอก
ทำไมอ่ะ
นอกจากมรดกมีที่ดินตัวเองเผาได้ถ้าคนอื่นก็ไม่ให้เผาหรอก
หมายถึงว่าศพนั้นนะร่างนั้นนะจะต้องเผาในที่ดินของตัวเอง ป่าช้าเหมือนเมื่อก่อนไม่มีแล้ว
มีแต่ก็ไม่ไปไกล
อืม
ก็ไม่อยากไปอยู่ที่ป่าช้าเขามีสวนมีคันธระของเขาเขาอยากอยู่ที่ดินของเขาเขาก็เผาตะบ้านนาเขา แต่ทุกวันไม่มีหรอกมีแต่ไปวัดไปวัดสะดวก
อืม
รถรางมันไปสบายอย่างนี้เขาเอาสะดวกทุกวัน
อืม
แขกมาเยอะก็ไปวัดทำบุญก็ในวัดวัดสะดวกมีบสถานที่ใหญ่อย่างนี้นะ
ตาเผามาพันกับศพเนี่ยแล้วเคยเจอผีบ้าง้ไหมเคยเจอผีไหม
โอ ฮะ ไม่มีเจอหรอก
เอ้าไม่เจอผี
เจอแต่ กำลังตายเนี่ยเผาไปก็เลยเลย ก็ไปความสุขอะไรก็บอกวุ่นอะไรกับเรา
ไม่หมายถึงว่าหลังจากที่เราเผาเขาแล้วเนี่ยวิญญาณเขามายืนอยู่หน้าบ้านอย่างนี้ไหม
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
ไม่มีเขาไม่ให้มาหรอก
เอาแล้วที่ว่าคนเห็นน่ะ
อย่าไปเชื่อเลย
จริงเหรอ
ไม่มีจริงๆตาสาบานก็ได้
สาบานเลย
ไม่มีมาไม่ผีจะมาหาอะไรมันเมื่อกับกบอยู่ในรูปลามันอยู่ในสระเอามากินแล้ว กบที่ไหนมีอยู่ในรูอีกก็หมดเลยมีแต่วิญญาณมีจริง
ไม่มีแล้ว แต่วิญญาณมีจริง
มีจริง
วิญญาณของคนเสียชีวิตเนี่ยจะไปอยู่ในภูมิภพเขากี่วันถึงได้กลับมาบ้าน
7 วัน ถ้า7 วันถ้าเข้าสอบสวนเสร็จก็ยมแบบทูตก็ปล่อยมาเกือบ14 วัน ถ้ากำหนดอย่างนั้นถ้าไปดีแล้วก็ไม่ให้มาหรอก
หมายถึงว่าไอ้อย่างผมตายเนี่ย ผมต้องไปอยู่ยมทูตก่อนเขาไปทำการสอบสวนเหรอ
ก็สอบสวนแหละเหมือนกันเหมือนตำรวจเหมือนผู้ใหญ่เหมือนกำนันมีสารวัตร เหมือนกันแหละ
สอบสวนอะไรหาความผิดเราบอก
อ๋อตามมาคุณมายังไงมายังไงมีลูกมีเมียไหมถ้าคุณมีเมียมีลูกคุณได้บอกไหมและ
อ่า
คุณติดหนี้ติดสินเขาไหมต้องถามทุกวันอ่ะแล้วคุณมาคุณมีบัตรประชาชนไหมไอ้เงินบัตรประชาชนมันไม่ใช่บัตรประชาชนตัวจริงมัน มีเงินปากผีนะเนี่ยเขาถาม
อ่า
ยมทูตเขาถามถ้ามีไหมมีแสดงมาเขา
อ่า
ถ้าใครทำให้อาจารย์คนนั้นคนนั้นเขาทำให้
อืม
ต้องมี
ถามก่อนแล้วค่อยปล่อยร่างวิญญาณกลับมาบ้าน
ถึง7 วันเขาสอบสวนถ้าสอบสวนเสร็จเขาก็ปล่อยมาบ้าน
อืม
แต่มาเขาเอามาเอาไปคืนนะ
มานี่เข้าบ้านไม่ได้แล้ว
มาได้มาดูได้แต่ เขามองเราเห็นแต่เรามองเขาไปเห็นมันอยู่คนละโลกมันอยู่คนละมนุษย์มอง
หมายถึงว่าผีเนี่ยมองเราเห็น
เห็น
แต่เรามองเขาไม่เห็น
ไม่เห็นหรอก
อ่ะแล้วที่ว่าคนเห็นผีคนเห็นผีนี่เขาเห็นยังไง
อย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อ
ไม่จริงเหรอ
ไม่จริง แมววิ่งบ้างมาวิ่งบ้างกับผีผีผีไม่มีหรอก เชื่อตาเถอะตาอยู่ในป่าช้าไม่รู้กี่ปีกี่ชาติแล้วนะ
หมายถึงว่าเราคิดไปเองเนี่ยเหรอ
มันคิดไปเอง
คือเขาไปแล้วเขาก็ไปเลย
ก็ไปดีแล้วไปสบายแล้วถึงคราวเขาไปแล้วบ้านเราอยู่ทุกวันนี่ไม่ใช่บ้านเขาสร้างให้มีสนุกสนานเขาเป็นผู้อาศัยอยู่ถึงคราวเขาคือยมทูตก็เอาไป
อืม
ถ้าคุณเพลอเมื่อไรเอาคุณเมื่อนั่นแหละ
อืม เผลออะไรเอามานั่นเลย
ต้องอย่าต้องทำตัวดีๆ
เขาเลยบอกว่าอย่าใช้ชีวิตโดยความประมาท
อย่าประมาท
อ๋อเกิดมาต้อง
ทำสังความดี
ทำแต่ความดี
ไปไหนเขานับถือแต่คนถ้าทำความดีไม่เคยนับถือหรอก
ครับ
เมื่อกตาเนี่ยถ้าทำดีเด็กถึงแต่เด็กเล็กยังรู้จักชื่อก็มันก็ไหวแล้วคนแก่ของเฒ่าก็ว่าดีแล้วเขารู้จัก
ตาแยด ตาแยด เออเออ
ตาทำแต่ความดีไอ้เรื่องผีมาบาบ้านมันไม่มีหรอกจะไปเชื่อ
ไม่มีเลย
ไม่มีแต่มีแต่เวรด้านมีจริง แต่มันอยู่คนละโลกแล้วเขาเอาไปแล้วเขาเอามาทำไมไปแล้วก็อยู่กับเขาแหละเรามีบุญเราก็ได้ไปขึ้นสวรรค์ถ้าไม่มีบุญก็ที่นรกเลย
นรกเป็นยังไงตา
นรกก็อยู่ข้างล่างนั่นน่ะเปรต อสุรกายเนาะ
อ๋อสุรกาย
นี่ก็ว่าเปรตอันนี้มีคนไม่มีบุญทำบาปสัตว์ฆ่าชีวิตสัตว์ไปขโมยเมียชาวบ้านไปรักเมียชาวบ้านตีเขาทำงนขนาดนี้นั่นแหละตกนรก ไม่มีวันเกิดหรอก ก็ใส่คุกอยู่นั่นแหละ
ติดคุกนรกอยู่เลย
ถ้าเราทำดีสร้างความดีไปพูดตรงไหนเขาก็เชื่อถือตาไปไหนมีแต่คนนับถือน่ะทั่วนี่น่ะทั่วจังหวัดสุรินทร์น่ะ
นอกจากทำพิธีเผาศพเป็นสัปเหร่อแล้วชีวิตประจำวันในตาทำอะไรบ้าง
ก็เลี้ยงวัวน่ะ
เลี้ยงวัว
เลี้ยงวัวเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ธรรมชาติน่ะ
อันนี้คือใช้ชีวิตปกติทั่วไป แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มีงานเขาก็จะมาเรียกไปใช่ไหม
ถ้าไม่เรียกก็ตาไม่ไปหรอก
คือตาอยู่อย่างนี้เลยใช่ไหม
ตาอยู่อย่างนี้เลย
ทุกคนนะฮะนี่คือบ้านของสัปเหร่ออยู่อย่างนี้เลยเหรออันนี้คือเลี้ยง
เลี้ยงนก
เลี้ยงนก
เลี้ยงวัว
แล้วตาไม่ปล่อยมันไม่กลัวบาปเหรอ
อ๋ออันนี้มาไว้ให้เราฟัง
ร้องให้ฟังเหรอ
เราให้ฟังมีเพื่อนอยู่กับนกนี่แหละเวลาฝนตกมามันก็ฝนหยุดเงียบมันก็ร้องให้ฟัง
มันร้องไงอ่ะ
ตุ๊กกุตรู ตุ๊กกุตรูมีเพื่อนนะ
มีเพื่อนเหรอ
แก้เหงาไอ้เรื่องบาปไม่บาปหรอกเราให้กินดี
ให้กินดีอยู่ดีแต่เรามากักขังชีวิตมันไว้เนี่ยตา
อ๋อธรรมชาติ
ธรรมชาติ
เขาสร้างมาต้องเลี้ยงเนี่ย นกเขาเมียดานกกระทาเมียรักนะวันนี้
นกเขาเมียดานกกระทาเมียรักโอ้เฉพาะคำคมด้วยนี่
นั่นไงแต่โบราณก็ว่าอย่างนี้เลย
ตาอ่ะพูดถึงเรื่องศพแล้ว ตาเคยเผาขดศพคนที่ ท้องกลมตายไหม
มี
เฮียนไหม
ฮะเมียน
เฮียนไหมเฮียนไหม
เฮียนอะไร
เฮียนคือน่ากลัวไหม
ไม่กลัวหรอก
เอาเขาบอกว่าศพคนตายท้องกลมในเฮียน
อย่าไปเชื่อ
แน่
ตาเผาก็ไอ้คนในท้องรถชนน่ะรู้อุบัติเหตุคลอดมาไม่ได้มันมีอะไรหรอก
ก็ตาไม่เจอแต่คนอื่นเจอ
ก็ตาไม่เห็นตาก็ไม่เชื่อหรอก
ก็
ถ้าชาเตือกับตาเองตาเชื่อ ถ้าไม่เห็นก็ตาไม่เชื่อหรอก
ตาเกิดมาทั้งชีวิตไม่เคยเจอผีเหรอ
ไม่เคยหรอกเคยเจอแต่คนกำลังตายเนี่ยแหละ นี่เด็กไอ้สาวบ้านสกลมน่ะตายทั้งกลมนั่นแหละเผาที่บ้านป่าช้าเนี่ยที่ถึงนี่ไม่เห็นมีอะไรเลย
ไม่เป็นไรเลย
เขาขอแต่ละมันไปนะ
น้ำมันพราย ใครขอน้ำมันพราย
เขาตายแล้วเจ้าของเดิมเขาตายแล้วคนแก่เขาตายแล้วก็เอาไปทำเสน่ห์นะ
เอาน้ำมันพรายคนนี้เนี่ยไปทำเสน่ห์ เอาแล้วตาทำไงตาไปเอาให้เขาอ่ะ
เขาตัดไอ้ ขวดโฟลลิสใช่ไหม
เอาโพลาริสขวดโพลาริส
แล้วเอาไอ้มุ้งเนี่ยมากรวบไอ้ฝาที่นั้นน่ะแล้วจุไปข้างล่างประมาณเม็ดไอ้ซอกหนึ่ง ถมดินไว้ตรงหน้าอก เวลาเผาไปก็มันก็ซึมลงในขวดนั่นแหละ
มันเหมือนน้ำเหลืองใช่ไหม
มันก็มันเบนซินแต่มันดีมันดำปื้อมันใส่จน
เอาเมื่อก่อนหมายถึงว่าเผาเชิงตะกอนเผาตามป่าใช่ไหม ก่อนที่จะเผาอ่ะเราต้องไปขุดดินเอา
ขุดก่อน ขุดอย่าให้เขารู้
ไม่ให้ญาติพี่น้องเขารู้
ก็ไม่ให้รู้หรอก ต้องขุดไว้ลึกก่อนแล้วเอาไอ้ยายดินให้ดินเขาเอาไอ้มุ้งขาดนะพันในขวดอย่างเงี้ยเนี่ย
พันฝาปากขวด
ฝันก็ฟังไว้ประมาณนี้แค่นี้นะก็อย่าให้มันร้อนนะ ไปประมาณ 5-6 ทุ่มก็ไปเอาให้เขา ไปขุดให้เขาอย่าให้ญาติเขารู้
พอร่างของคนที่ถูกเผาไปแล้วคือจะมีน้ำมันไหลออกใช่ไหม
ไล่ออกจากไปโน่นไปหยดไปข้างล่างนะ
มันเหมือนน้ำมันเหลืองไหมน้ำเหลืองไหม
เหมือนกับมลบันธรรมดาเลยมันงามดีนะมันหอมด้วยนะมัน
เอาจริงๆเหรอ
หอมเนี่ย
น้ำมันเหล่านี้เขาเอาไปทำอะไรตา
เอาก็เอาไปทำเป็นสมัยแต่ก่อนก็เอาไปทำเสน่ห์
เสน่ห์มีจริงไหมเนี่ย
ฮะ
เสน่ห์มีจริงไหม
แต่ก่อนไม่จริง
เมื่อก่อนเขาทำกันยังไงเสน่ห์
อ๋อก็ไปเอาไอ้พวกไอ้ เอาไปต้มทำไมนะทำไม
ทำยังไงนะ
ต้มใหม่
อ๋อเอาไปต้มใหม่
ก็ทำขอไอ้พวกไอ้กระมุนมันคือว่าอะไรนะ
ครับ อ๋อที่ทาปากครับ
ไปทำมุน
อืม
ผสมกัน
ผสมกัน
ก็แล้วเสกคาถาไป
อืม
ก็มีไอ้สายสิญจน์ไอ้เขา เรียกว่าฉลองโบสถ์ฉลองอะไรนะมีสายสิญจน์มีอะไรนะก็เอามาทำ
อ่า
มีไอ้พวกเดิมประดาวอะไรคืออะไรภาษาไทยว่าอะไร
ต้นอะไรไม่รู้แล้วฮะ
ก็เอาผสมกันปนไว้ก็ ไว้เป็นตลับนะเป็นขวดอะไรถ้าคนเชื่อถือก็ไม่ให้
ครับ
ถ้าคนเชื่อถือเขาก็ให้เขาให้ป้องกันของเขา แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีตายหมดแล้วไม่มีกล้าไปเอามันหรอก
ทุกวันนี้ถ้าให้ตาไปเอากล้าไปเอาไหม
เอาได้
จ้างต้องจ้างใช่ไหม
แต่ต้องมีไอ้ละมันนี่ไม่ใช่เอาสุ่มสี่สุ่มห้าได้นะ
อืมต้องมีของอีก
ต้องมีคนในท้องตายหรือคนเหยียบในท้องตายจะเอาได้
หมายถึงว่าน้ำมันเหล่านี้จะเอาได้เฉพาะ คนที่ตายท้องกลม
เขาอยากได้นั่นเลย
ถ้าตายทั่วไปเสียชีวิตทั่วไปอ่ะ
ก็ไม่เอาหรอก
มันไม่ขลังหรอ
มันไม่มีประโยชน์อะไรหรอกคนตายตายธรรมชาติ
อืม อ๋อนั่นคือตายธรรมชาติแต่พวกท้องกลมอะไรยศรถเหยียบพวกตายโหงนี่คือผิดธรรมชาติ
อันนี้มันตายอุบัติเหตุ เขาอยากได้นี่แหละอุบัติเหตุเขาเอาเฉพาะชนิดแต่อุบัติเหตุถ้าไม่มีท้องก็ไม่เอาเขาอยากได้คน
อ๋อ
ลูกอยู่ในท้องนั่นแหละ
อ่า
ก็ศักดิ์สิทธิ์
ครับ
แต่ก้อนมันมีจริงมันก็ไอ้ นางเรื่องอะไรนะเรื่องไงแม่นาคพระโขนงนั่นแหละ
อ๋อไม่น่าพระโขนง
มีจริงอย่างนั้นแหละ
มีจริงอันนั้นคือเรื่องจริงเหรอ
เรื่องจริงแม่นางพระโขนงมีจริงแต่ก่อนนะถ้าไม่มีจริงเขาไปสร้างทำไม
เหรอ เออใช่เนาะ
คนกลัว คนกลัวต่างประเทศนะ
เออ
อันนี้ก็เหมือนกันเลยถ้าไม่มีจำเป็นเขาไม่เอาหรอก
ครับ
แต่สมัยนี้ไม่กล้าหรอกเด็กไม่กล้าทำหรอก
เนาะทุกวันนี้ไม่กล้าเนาะ
เด็กมันกลัวเปลี่ยนไปก็ไม่มีประโยชน์หรอกเชื่อถือไม่ดีกับบ้าคนเป็นบ้าเป็นอะไรด้วย
อ๋อคือผลตามมาคือเป็นมงเป็นบ้าเงี้ยเหรอ
ถือไม่ได้นะ
ถือไม่ได้
ป้องกันไม่ได้
แต่ตามีของไหมตอนนี้
แต่ก่อนตามีก็ คันอบรมร้านพ่อแม่นั่นแหละมีฟันมีไอ้กระดูกหัวตรงนี้กระโหลกเอาไปถือเป็นบูชาของพ่อของแม่เจ้าเด็กไม่มีแล้วเขาเอาหมดแล้ว
อ๋อหมายถึงพวกฟันนะ
อันนี้ไว้เป็นที่ลึกไปทำพระ
อืม ทำพระห้อยคอ
เวลาไปไหนไปกรุงเทพไปทำงานแล้วต่างจังหวัดแล้วแต่ไปต่างประเทศนะ
อ่า
เขาก็นึกถึงคุณพ่อคุณแม่ยกมือไหว้
ผมแคล้วคลาดปลอดภัย
ให้ลูกหลานไปดีเด้อพ่อคุ้มครองลูกด้วย
อ๋อเป็นความเชื่ออีกแบบหนึ่งเนาะ
ก็ดีเหมือนกัน
ครับ
ขนาด รถคว่ำยังไม่ตายอีกบางคนนะ
ก็เป็นถือว่าเป็นเรื่องจริง
ก็นับถือพ่อแม่นะ
อืม
ไอ้นี่ฟันแม่เนี่ย ถ้าไม่ในฟันก็เอาไอ้หัวกะโหลกตรงกลางนี่เนี่ยเอาไปทำของเป็นพระนะ
แล้วจะรู้ยังไงในเมื่อเผาไปแล้วจะเป็นหัวกะโหลกอะจ๊ะ
อ๋อก็รู้
มองออกอ่ะ
กระดูกกับไอ้เนื้ออย่างนี้มันผิดกัน
อืม
อันนี้มันกระดูกมะพร้าว ผมไม่ปัดมันก็อยู่นั่นแหละ ก็รู้จักหัวกะโหลกหัวไอ้นี่ตาก็รู้จักนี่ไอ้นี่กระดูกตรงนี้มี
อ่า
ไอ้กระดูกตรงนี้ก็เห็นไอ้กระดูกตรงนี้ก็เห็นไอ้ตรงนี้ก็มีกระดูกตรงนี้ก็มีก็รู้จักหมดเลย
อ่า อ๋อคือเราอยู่กับอย่างนี้มาตลอดนะ
ก็มันชินแล้วก็รู้จักเลยไอ้ไม้ไอ้ในตรงไม้ก็ไม้ไอ้ในไม้ก็รู้หมดเลย
อืม ไม่กลัวเลยอ่ะเป็นคนหมอผีสัปเหร่อ
ว่าอาชีพอย่างนี้อะไรไปกลัวทำไมมันชินนะ
มันชินแล้วอ่ะ
มันก็เองขับรถไปกลัวอะไร
ผมก็กลัวอันตรายอะนะ
ชิน ก็ป้องกันไว้เนี่ย
อย่าประมาทนี่บ่
อย่าประมาท
แต่ตายอยู่กับศพมาตลอด
โอ้ตา ไม่รู้กี่ปีตั้งแต่อายุ13จน6 7 76 ปีแล้วตาก็ชินเลย
แล้วจะเป็นสัปเหร่อไปนานแค่ไหน
ประมาณ ถ้าไปไม่รอดก็หยุดเลย
เราต้องถ่ายทอดวิชาอาคมพวกสัปเหร่อให้ลูกหลานต่อไหม
ว่าจะให้แล้วแต่เขาไม่เอา
อ๋อมันอยู่ที่คนสานต่อเนาะ
แล้วแต่คนชอบไม่ชอบ
อ่าอ่า
คนกลัวไม่กลัว
ครับ
ถ้าเอาไปก็ทำ ของเขาไม่เป็นก็ไม่เอาเหมือนกัน
ครับ
เรียนไปก็ไม่มีประโยชน์หรอก
ครับ
เขาไม่เชื่อถือ
อ่าอ่า
ก็เอาไอ้คนเชื่อถือ
อืม
ทุกวันนี้เด็กมันอยากได้เยอะ
ครับ
อยากเป็นเผาเป็นสัปเหร่อน่ะ
ถือว่าเป็นอาชีพที่
เขาไม่เอา
ได้บุญด้วยนะ
เจ้าภาพเขาไม่เอา
อ่าอ่า
ทำเขาไม่ดีนะบางทีไป ไอ้ทำโกงอย่างนี้กันงั้นน่ะเวลาได้เหล้าอะไรกินก็ไม่ดูแลพ่อแม่เขา เวททำพิธีก็ไม่ถูกอีกก็ไม่เอาเลย
อืมอุทิศ
แค่ได้ศพเดียวแหละ
พิธีพิธีการ นี่มันเยอะมากเลยแต่เนาะ
เยอะแหละ
มันต้องไล่เป็นพิธีจุกจิกจุกจิก
กระจุกกระจิกนะกระจุกกระจิกไหนไปไหว้ พี่เรือนอะไรไปไหว้วัดเอามาจากวัดก็ไปไหว้เวลาเอาเป็นจุกอาทิตย์ก็ไหว้อีก
เออ
มันกระจุกกระจิกเยอะมันก็พ่อเองตายเนี่ยไม่เห็นไอ้ตาทำนะ เวลาอาบน้ำศพถ้าญาติไม่มาก็อาบไม่ได้
ครับ
มัดสายาสั่งแล้วไปเพื่อได้ยังไง
อืม
นุ่งถ้าไปอยากดูก็ไปดูที่วัดนะเขามัดแล้วอาจารย์ก็มัดแล้วเขาไม่อยากแก้หรอกถ้าแก้ในวัดเลย
อืม ครับ
ไม่ใช่วัวควายที่ไหน
อืม
มัดตรงนี้ทอนนี้ไปมัดตรงโน้น เข้าใจไหม
เข้าใจเลย
ผีมัดแล้วก็แล้วไป
ครับ
ต้องรอให้ญาติเข้ามาก่อนจึงจะทำได้
ครับ อ๋อ
นี่อย่างนี้นะมันยากนะเด็กสมัยถือไม่ได้มันใจร้อน
ครับ อืม
ตาใจเย็นตาพี่น้องเขาไม่มาตาก็ทำไม่ได้
อืม
ต้องราญาติรอญาติลูกหลานเข้ามา จึงจะพร้อมกันทำบุญไม่พร้อมกันอย่าไปทำเลย
ครับ
มันทะเลาะกันอะไร
สุดท้ายสรุปคือตาบอกว่าผีไม่มีจริง
ไม่มีหรอกมีแต่วิญญาณมีจริงถ้าทำดีห่วงบ้าน ห่วงสมบัติเขาก็ยมทูตก็ถาม
อ่า
ถ้ายายมานี่ยายได้มีผัวมีลูกมีอะไรสั่งลูกสั่งหลานไหมก็ถามอย่างนี้ยมทูตก็ถาม
อ่า อ่า
ก็ตอบว่าบอกแล้ว ยายมีติดหนี้ติดสินไหม
อ่า
ยายเคยทำความชั่วไหม
อ่า
ประวัติศาสตร์เขาก็ทูลกับผู้ใหญ่กันนั้นเขามีเขาถามดู
อ่า
ถ้าทำชั่วเขาก็ไม่ปล่อยมาหรอกเขาก็รู้ประวัติหมดเลยใครทำบุญไม่ทำบุญเขาก็รู้หมดเลยยมทูตเขาก็รู้ก็เดินตามเราทุกวันนั่นแหละ
จริงเหรอ
เขาเพลินเมื่อไรคุณเอามือคุณเมื่อนั้นเนี่ยคุณขับรถกับคุณอย่าประมาท
คุณจัดเมื่อนั้น ครับ
คุณเดินไปวัวไปควายทุ่งนาไปเมืองไปมันก็ต้องระวังตัวถ้าไม่ระวังตัวก็ได้เขาแหละคุณเพลินเมื่อไรเอาคุณเมื่อนั้นเลยก็ยมทูต